เราจะพบว่าความยุ่งยากของตัว ชิ้นงานเวลาเราเลือกเนี่ย เห็นไหมฮะมันจะมีขอบเล็กๆเต็มไปหมดนะครับซึ่งมันจะมีวิธีที่จะจอยขอบพวกนี้นะครับด้วยคำสั่ง
ค่ะ
evaluate นะครับโดยที่
อือฮึ
เราสามารถจอยให้เส้นมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ วันนี้นะคะเรียนพิวรี่ค่ะ เราอยู่กับทาง Technical Support ของเรานะคะ ขอต้อนรับพี่ป๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะพี่ป๋องเรามาพบกับแฟนๆรายการของเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จะมีหัวข้ออะไรดีๆ เทคนิคอะไรที่จะมาแนะนำให้กับแฟนๆรายการกันบ้างคะ
ก็วันนี้จะ นำในส่วนของชุดคำสั่งนะครับที่จะทำให้เราเขาเรียกว่า
อือหือ
mesh ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จากที่ พูดคุยหรือว่ารับปัญหาจากทางลูกค้านะครับก็คือจะมีปัญหาว่าลูกค้า
อ่า
mesh แล้วไม่ค่อยผ่านนะครับจาก
อืมค่ะ
สาเหตุเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยไม่ทำการเขาเรียกว่า Simplify model
อ่า
นะครับเลยทำให้กระบวนการในการที่จะทำ Finite Element เนี่ยก็จะ mesh ไม่ผ่าน
อ่าฮะ
นะครับก็นี้จะนำ tool ดีๆมาแนะนำนะครับ
โอเคค่ะ จะเป็นยังไงอดใจรอกันนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะพี่ป๋องได้บอกไปค่ะว่านี่นะคะถือเป็นปัญหาที่ลูกค้าเราค่อนข้างพบเจอกันมา
ใช่ครับ
บ่อยๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่ป๋องจะมีเทคนิคมาช่วยแก้ปัญหานี้แล้ว
ใช่ครับ
โอเคค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่ป๋องนะคะลุยเลยดีกว่าค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tool นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นชุดคำสั่งที่เราเคยใช้อยู่แล้วแหละในส่วนของตัว
ค่ะ
SolidWorks นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาจัดหมวดหมู่นะครับมาเป็นอีกแท็บเมนูหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าตัว
ค่ะ
Analysis Preparation
ค่ะ
นะครับก็คือตัวนี้ เตรียมไว้สำหรับการ Simplify Model โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ อือหือ
อ่าอย่างที่เราเห็นในส่วนของตัว Ribbon Menu นะครับเราก็จะเห็นนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวคำสั่งอยู่สองคำสั่งนะครับก็คือตัวแรกจะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
Delete Face
อือหือ
นะครับตัวนี้ก็จะช่วยงานในเรื่องของการลบในส่วนของ shape บาง shape ที่เราไม่ต้องการนะครับ
อ่า
ส่วนอีกอันนึงก็คือตัว Heal Edge เนี่ยก็คือจะลบในส่วนของเส้นที่มันอาจจะมีการสร้างเส้นโปรไฟล์หรือเส้นขอบของ
ค่ะ
Surface
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะที่เป็นเส้นเล็กๆเยอะเกินไปนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับอย่าง
อืมค่ะ
shape เนี่ยปกติเวลาเราได้ไฟล์จากลูกค้าเนี่ยก็จะเป็น Final File นะครับซึ่งเขาจะใส่ fillet มาให้เราเต็มนะครับซึ่ง
ค่ะ
ตัวเนี้ย เวลาเราจะไปทำในส่วนของตัว Simulation เนี่ยก็จะ สร้างความยุ่งยากให้กับเรานะครับก็คือตัวที่เป็นในส่วนของพวก fillet ตรงนี้มันจะทำให้เรา mesh ได้ลำบากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของกระบวนการเนี่ยเวลาเราเจอ โมเดลที่เราไม่ได้ลดรูปนะฮะหรือว่าทำ Simplify เนี่ยเราจะเจอว่าเราจะสร้าง mesh ไม่ได้มันก็จะมี message ขึ้นฟ้องมานะครับทีนี้พอตัว process พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหนึ่งเราต้องมา ลบในส่วนของพวกชิ้นงานที่มันมีความซับซ้อนออกนะครับอย่างเช่นพวก
ค่ะ
fillet เล็กๆ gap เล็กๆหรือว่าพวกเส้น short edge เล็กๆนะครับเอาออกนะครับอย่างตัวอย่างในรูปนะครับอันนี้ก็คือผมลบในส่วนของตัว
อือหือ
fillet ออกแล้วนะครับก็จะได้รูปร่างชิ้นงานที่เหมาะสำหรับการทำ
ค่ะ
mesh ละนะครับ
อืม
โอเคส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่าง mesh นะครับที่เราลอง mesh นะครับซึ่งตัวอย่างสองตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์แบบของแข็งก็คือตัว solidworks simulation แล้วก็ตัวของไหลที่เป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
solidworks Plastic
อือหือ
นะครับก็สามารถที่จะเอาชุดเครื่องมือตัวนี้ไปใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบนะครับส่วนอีกคำสั่งหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
U S นะครับอันนี้อย่างรูปตัวอย่างก็คือจะเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับอาจจะมาจาก
ค่ะ
process ของการ split หรือว่า เอ่อ error ในส่วนของการ transfer ของโปรแกรมระหว่างตัวโปรแกรมด้วยกันนะครับก็จะมีเส้นตรงนี้ซึ่งจะทำให้เวลาเราจะสร้าง
อืม
surface หรือทำอะไรเงี้ยมันจะต้องคลิกเส้นเล็กๆตรงนี้ทุกๆเส้นซึ่งมันจะใช้เวลาในการคลิกหรือว่าเสียเวลา
ค่ะ อือหือ
นะครับในการที่จะมาต้องมานั่งคลิกเส้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวคำสั่งเข้ามาช่วยนะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว
ค่ะ
ฟังก์ชันหรือว่าตัวโปรแกรมกันเลยนะครับอย่างตัวอย่างนะครับอันนี้ผมตัดแค่เสี้ยวหนึ่งเล็กๆมาให้ ดูเป็น concept นะครับว่าเวลาเราจะทำการลบ
ค่ะ
fillet เนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับซึ่งในส่วนของตัวนี้จะใช้ในกรณีที่เราจะ modify ก็ได้ครับเพราะบางทีเราต้องการปรับแก้ความหนาชิ้นงานก็สามารถใช้ไอเดียนี้ในการที่จะ
ค่ะ
ปรับความหนาก็ได้นะครับอย่างตัวชุดคำสั่งนะครับให้เราไปในส่วนของตัว command นะครับแล้วก็เปิดในส่วนของตัวแท็บเมนูขึ้นมานะครับมันจะชื่อว่า
ค่ะ
Analysis Preparation นะครับเราจะเห็นว่าคำสั่งพวกนี้เราก็จะใช้งานกันมาบ้างและในส่วนของแท็บชุดของพวก feature หรือการ create design พวก solid หรือว่า surface นะครับแต่ว่าอันนี้เขาจัดมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับโดย
ค่ะ
แยกกลุ่มเครื่องมือที่เหมาะสำหรับการทำ Simplify หรือว่าการลดรูปนะครับ
อือหือ
ชุดคำสั่งนะครับที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว delete face ตัวนี้นะครับอ่าเราลองดูนะครับสมมุติว่าเราต้องการจะลบ fillet นะครับสักชุดหนึ่งนะครับอย่างอันเนี้ยเรา
ค่ะ
ก็มาเลือกในส่วนของตัว fillet นะครับที่เราต้องการจะออกนะครับ อ่าแล้วเราก็กดโอเคนะครับถ้าเราเจอ fillet ที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยมันจะมี message error ขึ้นมานะครับก็จะทำให้
ค่ะ
เวลาเราจะลบตรงนี้เราต้องมี trick นิดนึงนะครับโดยการที่เรา สร้างเขาเรียกว่าโมเดล simple นะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็น sphere กลมๆก็ได้ครับ
ค่ะ
มาปิด shape ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอย่างตัวอย่างนะครับก็คือผมจะทำการ
อืม
extrude ในส่วนของตัวบล็อกสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ อ่าขึ้นมาแบบนี้เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวที่เป็น
ค่ะ
fillet ที่มันซับซ้อนเนี่ยนะครับเราใช้บล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยสร้างมาปิดไว้นะครับอันนี้เราก็ทำทุกๆจุดนะครับที่เราต้องการจะ remove ในส่วนของตัว fillet ออกนะครับอย่างอันนี้ก็คือผมก็สร้างในส่วนของตัวบล็อกขึ้นมานะครับในแต่ละจุดนะครับอ่าอันนี้ก็สร้างไว้เหมือนกัน อ่าโอเค
อืม
หลังจากนั้นนะครับเราลองมาใช้ในส่วนของตัว ชุดคำสั่งนะครับเหมือนเดิมก็คือให้เราไปที่ในส่วนของตัว
ค่ะ
delete face นะครับอ่าเราก็มาคลิกในส่วนของตัว fillet นะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็น single fillet ละนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะมี
ค่ะ
fillet หลายทิศทางเข้ามานะครับอันนี้เราก็คลิกนะครับทีละจุดไปนะครับเราสามารถคลิก
อือฮึ
fillet พวกนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการ select นิดนึงนะครับอ่าก็ โอเคแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา fillet ออกด้วยหรือเปล่านะครับอ่าเราก็กดคลิก นะครับอ่าเราจะเห็นได้ว่ามันเอาออกได้ง่ายนะครับอีกฝั่งนึงนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับเรากด
อืม
enter อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อย้อนในส่วนของตัวคำสั่ง
ค่ะ
อ่า โอเคอันนี้ก็อ่าคลิก ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ คลิก fillet ทั้งหมดนะครับก็กดโอเค นะครับจะเห็นได้ว่าการเอาออกในส่วนของ fillet เนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อา
ส่วนด้านล่างนะครับก็เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมคลิกแค่ชุดนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวจะคงไว้เหมือนเดิม
อือฮึ ค่ะ
โอเคเพราะว่าตรงนี้เทคนิคเนี่ยก็คือมันอยู่ที่เราลดในส่วนของ shape ที่มันซับซ้อนให้มันกลายเป็น shape ที่ simple นะครับ
อือฮึ
อ่าเพื่อที่จะทำให้โปรแกรมมันประมวลผลได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าโอเคอันนี้ผมคลิก
ค่ะ
อ่าโอเค อ่าอันนี้ก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าตัว fillet มันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง
ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้เหลืออีกสองจุดหนึ่งสองโอเคหมดยัง
อือฮึ
อ่ะอ่ะ อ่าหมดแล้วนะครับอันนี้เราก็กดโอเค อ่าเรียบร้อย
อืม
ทีนี้มาถึง อีกจุดหนึ่งนะครับพอ เรา fillet ออกเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่าไอตัวบล็อกสี่เหลี่ยมที่เราสร้างไว้หรือว่า sphere ที่เราสร้างไว้เนี่ยในการเอาออกเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือพอมันมี feature เนี่ยเราก็เรียกใช้ในส่วนของตัว delete face กลับเข้ามานะครับจากนั้นเราก็คลิกที่ตัวบล็อกสี่เหลี่ยมที่เราสร้างไว้นะครับแล้วเราก็มาเลือกในส่วนของชุดคำสั่งเนี่ยนะครับโปรแกรมมันจะรู้แล้วว่าอ๋อบล็อกเนี้ยมันเป็นคือบล็อกในส่วนของคำสั่ง
ค่ะ
extrude นะครับอ่าแล้วก็ remove นะครับ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวผมขอ test ก่อนนะครับว่าออกได้ไหม เพราะด้านหลังผมยังไม่ออกโอเคแสดงว่าผมต้องเอาด้านหลังออกด้วยครับเพราะไม่งั้นมันติดชุดคำสั่งอยู่
อืม ค่ะ
นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกอีกรอบหนึ่งนะครับเอ่อ delete face โอเคอ่าอันนี้ก็ต้องคลิกในส่วนของ fillet ออกให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเอาตัวนี้ออกมันจะติดในส่วนของ
ค่ะ
fillet นะครับมันจะไม่ยอมออกให้เรา
อือฮึ ค่ะ
โอเคนี้ผมคลิก โอเค
อือหือ
ออกไหม อ่ะอันนี้ออกนะครับเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเค อ่าในกรณีที่เราเลือกในส่วนของ fillet นะครับเราอาจจะต้องเอ่อสังเกตนิดนึงนะครับว่าตัวชุด fillet เนี่ยที่เราเลือกเนี่ยมัน เลือกได้ครบหรือเปล่าอย่างอันเนี้ยนะครับถ้าเรามองแล้วมันเลือกครบแล้วนะครับเราอาจจะต้องซูมตามมุมต่างๆนะครับอย่างเนี้ยมันจะมี
ค่ะ
surface อาจจะแอบอยู่นะครับเราก็มาคลิกนะครับอ่าแล้วเราก็กดโอเค
อ๋อ ค่ะ
นะครับอ่าอย่างอันนี้ fillet clean ละนะครับจากนั้นเรามาเอาตัว extrude ที่เราสร้างเป็น dummy นะครับเพื่อกลบตำแหน่งที่มันซับซ้อนนะครับอ่าอันนี้เราสามารถเลือกในส่วนของ
ค่ะ
extrude ชุดคำสั่งตัวนี้
อือหือ
ทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็คลิก extrude อันนี้จะเลือกง่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดคำสั่งนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็กดโอเค อ่าเราจะเห็นได้ว่าตัว
อืม
shape ของเราเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมก่อนที่จะมี
ค่ะ
fillet เกิดขึ้น
อือหือ
นะครับส่วนด้านล่างก็เหมือนกันครับอ่าคลิกอีกชุดหนึ่งครับโทษทีกด enter ก่อนนะครับอ่าแล้วก็กด extrude นะครับอ่าโอเค อ่าสวยงามทีนี้
อือหือ
ในกรณีที่เราจะเอาไปทำ finite นะครับก็สามารถที่จะ
ค่ะ
export ไฟล์ไปได้เลยนะครับแต่ในกรณีที่ชิ้นงานมันมีขนาดใหญ่หรือมี
อืม
detail เยอะนะครับผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งพอเราทำไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะมี parametric เกิดขึ้น
ค่ะ
ให้เราเซฟ export ออกไปเป็นไฟล์ Parasolid หรือ ไอ เจ็ด Step ก็ได้ครับเพื่อที่จะลด
อือหือ
parametric มันลงนะครับแล้วก็เอาไฟล์ตัวนั้นกลับเข้ามาใหม่แล้วก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิม
ค่ะ อา อือหือ
นะครับโอเคก็อันนี้สมมุติว่าถ้าเราต้องการจะ modify นะครับในส่วนของพวกความหนานะครับเราก็สามารถคลิกนะครับแล้วก็กำหนดในส่วนของขนาดเข้าไปได้เลยนะครับอาอาจจะกำหนดหนึ่งมิลสองมิลอันนี้ก็เป็นส่วนต่อยอดว่าบางทีเราอาจจะต้องมี
ค่ะ อืม
shape บาง shape ที่ต้องแก้ไขนะครับอาจจะต้องแก้ไขเพื่อ
ค่ะ
อัปเดตให้ลูกค้าดูว่าต้องปรับขนาดตรงนี้นะเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดจาก process การผลิตอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ช่วยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอีกชุดคำสั่งหนึ่งนะครับก็คือตัว Heal Edge นะครับ
อือหือ
อ่าอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นงานนะครับเดี๋ยวผมลอง เอ่อเพิ่มความหนาให้ดูนะครับว่าถ้าตัว Heal Edge ที่มันมีเส้นเล็กๆอยู่นะครับเราจะเจอปัญหายังไงก็คือในกรณีที่เราต้องการจะ select ขอบพวกนี้ครับเราจะพบว่าความยุ่งยากของตัว ชิ้นงานเวลาเราเลือกเนี่ย เห็นไหมฮะมันจะมีขอบเล็กๆเต็มไปหมดนะครับซึ่งมันจะมีวิธีที่จะจอยขอบพวกนี้นะครับด้วยคำสั่ง
ค่ะ
heal edge นะครับโดยที่เราสามารถจอยให้เส้นมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอย่างอันนี้เห็นไหมมันเป็นเส้นโค้งเส้นเดียวเราสามารถเลือกครั้งเดียวได้เลย
อือหือ ค่ะ อืม
นะครับทีนี้โอเคเราก็ต้องย้อนในส่วนของตัวชุดคำสั่งนี้ไปก่อนนะครับจากนั้นให้เราไปเปิดในส่วนของตัวแท็บนะครับ Analysis Preparation นะครับอ่าแล้วก็ไปคลิกคำสั่งที่ชื่อว่า U S นะครับ จากนั้นตัวโปรแกรมนะครับก็จะถามหาในส่วนของตัว Surface นะครับ แล้วก็มากำหนดในส่วนของพวกองศานะครับอันนี้ผมกำหนดที่
ค่ะ
ห้า องศา แล้วก็ตัวความยาวของเส้นก็คือประมาณสัก ยี่สิบ มิลนะครับ จากนั้นลองกดในส่วนของตัว U แปด ตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับ มันบอกว่าทั้งหมดตรงนี้เส้นขอบตรงนี้มันมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เส้นตอนนี้มัน
อืม
convert แล้วหรือว่ามันทำการต่อเชื่อมเนี้ยเหลือประมาณเข้าเก้าเส้นนะครับอ่าเรากดโอเค
ค่ะ
นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าจริง ๆ แล้วมันเหลือ เก้า เส้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็อ่าผม roll end ไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเส้นตรงนี้จะหายไปหมดละ มันจะเหลืออยู่ไม่กี่เส้นละนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราคลิกเนี่ยเห็นนะเส้นมันจะต่อกันละ มันก็จะเหลือประมาณ เก้า เส้น
ค่ะ
นะครับ ก็อันนี้จะเป็น tool ตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการ Simplify model นะครับ เพราะบางทีถ้าเราใช้ตัวโมเดลที่มันมีเส้น edge เยอะๆ
อือหือ
แล้วไป mesh เนี่ยบางทีมันจะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมันมีจำนวน element ที่ over เกินไป
อืม
นะครับ ก็ในส่วนของ tool Analysis Preparation นะครับ ก็จะมีเพียงประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าวันนี้นะคะเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะมีคำถามค่ะสามารถที่จะส่งคำถามนะคะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะก็อย่างเหมือนวันนี้เลยนะคะที่เราก็จะนำคำถามเหล่านี้แหละจากปัญหาของลูกค้านะคะคำถามต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยในการที่เรานะคะจะมาทำคอนเทนต์เพื่อเสริมให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ